สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆสำหรับหลายๆ คนเลยค่ะ นั่นคืออาการปวดจากข้อเข่าเสื่อม ไม่ว่าจะเจอกับตัวเองหรือคนในครอบครัวนะคะ คงเข้าใจดีว่ามันทรมานแล้วก็กระทบชีวิตประจำวันขนาดไหน แล้วคำถามยอดฮิตที่ตามมาก็คือ การฉีดยาเข้าข้อเข่าเนี่ยมันช่วยได้จริงหรือเปล่าคะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ กับการรักษาข้อเข่าเสื่อมด้วยวิธีฉีดยาเข้าข้อ
ครับ เราจะมาดูกันจากข้อมูลหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ ทั้งจากงานนำเสนอของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็พวกแนวทางการรักษาจากองค์กรใหญ่ ๆ ระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปอย่าง ESCEO หรืออเมริกาก็มี ACR AAOS นะครับ รวมถึงองค์กรวิจัยโรคข้อเสื่อมโดยตรงอย่าง OARSI ด้วย ที่สำคัญคือเราจะดูงานวิจัยใหม่ ๆ ที่เขาเปรียบเทียบการรักษาแต่ละแบบว่าผลเป็นยังไงกันบ้างครับ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายคืออยากให้เข้าใจว่าไอ้ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ทั้งฉีดสเตียรอยด์ฉีดน้ำเลี้ยงข้อเข่าที่เรียกว่ากรดไฮยาลูโรนิกหรือ HA เนี่ยไปจนถึงตัวใหม่ๆที่กำลังพูดถึงกันเยอะอย่างเกล็ดเลือดเข้มข้น PRP หรือแม้กระทั่งสเต็มเซลล์เนี่ยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริงๆ มันบอกว่ายังไงบ้าง ตัวไหนได้ผลจริง ตัวไหนอาจจะยังต้องรอดู แล้วเหมาะกับใครกันแน่คะ
คือก่อนจะลงรายละเอียดแต่ละตัว อยากให้เห็นภาพรวมนิดนึงครับว่าไอ้โรคข้อเข่าเสื่อมหรือ Knee OA เนี่ยมันเป็นภาวะที่กระดูกอ่อนผิวข้อเข่ามันค่อยๆสึกกร่อนไปตามเวลาหรือการใช้งานนะครับทำให้เกิดอาการปวดข้อฝืดบวมเคลื่อนไหวลำบาก ซึ่งการรักษาก็มีเป้าหมายหลักๆเลยคือลดปวดให้กลับไปใช้งานข้อเข่าได้ดีขึ้น แล้วก็พยายามยืดระยะเวลาที่ต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าออกไปให้ได้นานที่สุดนะครับ
ซึ่งการฉีดยาเข้าข้อก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญของการรักษาแบบไม่ต้องผ่าตัดที่คุณหมอใช้กันเยอะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นทางเลือกหนึ่งที่สำคัญเลย ควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรม การออกกำลังกายแล้วก็การใช้ยา แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในช่วงหลังเนี่ยคือทิศทางของงานวิจัยเกี่ยวกับการฉีดยาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ มีงานทบทวนวรรณกรรมชิ้นหนึ่งของเบนซ่าและคณะที่เพิ่งออกมาปี 2025 เขาชี้ให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้งานวิจัยมุ่งไปที่กลุ่มสารชีวภาพ หรือที่เรียกว่า Orthobiologics มากขึ้นชัดเจนเลย โดยเฉพาะ PRP กับพวกเซลล์บำบัดครับ
อ๋อค่ะ ถ้าดูจากกราฟแสดงในงานนำเสนอก็เห็นภาพชัดเลยนะคะ จากเดิมที่งานวิจัยเรื่อง HA มีเยอะสุด ตอนนี้กราฟของ PRP หรือเกล็ดเลือดเข้มข้น พุ่งแซงงานวิจัยเรื่องสเตียรอยด์ไปแล้ว ส่วนงานวิจัยเรื่องเซลล์บำบัดก็เพิ่มขึ้นเร็วมาก มันสะท้อนว่าวงการแพทย์กำลังตื่นตัวกับสารชีวภาพพวกนี้จริง
ใช่ครับ มันเป็นสัญญาณว่ากำลังมีการแสวงหาทางเลือกใหม่ๆ ที่อาจจะให้ผลดีกว่า หรือผลระยะยาวกว่าแบบเดิมๆ ทีนี้เราลองมาเจาะดูทีละตัวกันเลยดีกว่าครับ ว่าตอนนี้หลักฐานของแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง
ๆ ค่ะ เริ่มจากตัวคลาสสิกสุดเลยนะคะคอร์ติโคสเตียรอยด์หรือที่เราเรียกติดปากว่าสเตียรอยด์ฉีดปุ๊บหายปวดปั๊บ อันนี้ใช้กันมานานมาก มันทำงานยังไง แล้วข้อดีข้อเสียจริง ๆ คืออะไรคะ
สเตียรอยด์เนี่ยนะครับข้อดีที่ชัดเจนที่สุดเลยคือฤทธิ์ต้านการอักเสบที่แรงและรวดเร็วมาก มันเข้าไปกดกลไกการอักเสบในข้อโดยตรงเลยครับ ผลก็คืออาการปวด บวม แดงร้อนที่เกิดจากการอักเสบมันลดลงเร็วมาก เหมาะกับช่วงที่ข้อเข่ามีการอักเสบกำเริบขึ้นมาหรือ flare up นะครับ
ฟังดูเหมือนยาเทพเลยนะคะ ฉีดแล้วหายเร็ว แต่ทำไมถึงมีความกังวลเรื่องการใช้บ่อยๆล่ะคะ
นั่นคือข้อจำกัดสำคัญครับ อย่างแรกเลยผลมันอยู่ได้ไม่นาน ส่วนใหญ่ก็หลักสัปดาห์ไม่เกินเดือน 2 เดือน อาการปวดก็อาจจะกลับมาอีก อย่างที่ 2 คือความกังวลเรื่องผลต่อตัวกระดูกอ่อนเอง มีข้อมูลจากแนวทางการรักษาหลาย ๆ ฉบับ อย่างของ ESCO หรือ AAOS ที่เตือนว่า การฉีดสเตียรอยด์ซ้ำๆทีๆเนี่ยอาจจะมีผลเสียทำให้กระดูกอ่อนมันเสื่อมสภาพเร็วขึ้นได้ แม้ว่าระดับความเสี่ยงจะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่บ้าง แต่ก็เป็นประเด็นที่ต้องระวังครับ
แล้วพวกแนวทางการรักษาหลักๆ เขาแนะนำเรื่องสเตียรอยด์ว่ายังไงบ้างคะ สรุปสั้นๆ
ส่วนใหญ่จะไปในทิศทางเดียวกันครับ คือแนะนำให้ใช้เพื่อบรรเทาอาการปวดอักเสบในระยะสั้นเท่านั้น อย่าง ACR ของอเมริกาแนะนำค่อนข้างชัดเจนเลย strongly recommended ส่วน AAOS ก็บอกว่าอาจจะช่วยลดปวดระยะสั้นได้ moderate recommendation ขณะที่ ESCO ของยุโรป หรือ OARSI ก็แนะนำแบบมีเงื่อนไข หรือแนะนำอย่างอ่อน weak conditional recommendation คือมองว่าเป็นทางเลือกสำหรับควบคุมอาการระยะสั้น ไม่ใช่การรักษาหลักในระยะยาวครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือเป็นตัวช่วยที่ดีเวลาปวดอักเสบมากๆ แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง ไม่ใช่ฉีดพร่ำเพรื่อนะคะ ทีนี้มาถึงตัวที่คนไทยคุ้นเคยอีกตัว น้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าเทียม หรือกรดไฮยาลูโรนิก HA อันนี้หลักการมันต่างจากสเตียรอยด์ยังไงคะ
HA หรือกรดไฮยาลูโรนิกเนี่ยนะครับ จริง ๆ มันเป็นสารที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติในน้ำเลี้ยงข้อเข่าของเราทำหน้าที่หล่อลื่น แล้วก็รับแรงกระแทก การฉีด HA สังเคราะห์เข้าไปก็หวังผล 2 อย่างครับ อย่างแรกคือผลเชิงกล คล้ายๆ หยอดน้ำมันหล่อลื่นให้ข้อเข่าลดการเสียดสี อย่างที่ 2 คือผลเชิงชีวภาพครับ เชื่อว่า HA สามารถจับกับตัวรับบนผิวเซลล์ที่ชื่อ CD44 ซึ่งช่วยลดการอักเสบ แล้วก็อาจจะช่วยปกป้องเซลล์กระดูกอ่อนได้ด้วย
อ๋อ มีผลทางชีวภาพด้วยเหรอคะ นึกว่าแค่หล่อลื่นอย่างเดียว แล้วที่เคยได้ยินว่ามีหลายแบบหลายขนาดโมเลกุล อันนี้สำคัญไหมคะ
สำคัญครับ เรื่องขนาดโมเลกุลหรือ molecular weight เนี่ยมีผลเยอะเลย งานวิจัยส่วนใหญ่ชี้ว่า HA ที่มีน้ำหนักโมเลกุลสูง หรือ High molecular weight HMW ซึ่งมักจะหนืดกว่า จะอยู่ในข้อได้นานกว่า แล้วก็น่าจะให้ผลทางชีวภาพ ทั้งการลดอักเสบ ปกป้องกระดูกอ่อน ได้ดีกว่าพวกน้ำหนักโมเลกุลต่ำ low molecular weight LMW บางที LMW อาจจะถูกกำจัดออกจากข้อเร็วไป หรืออาจกระตุ้นการอักเสบได้ในบางกรณีด้วยซ้ำครับ
อ๋อ แสดงว่าเลือกใช้ HA ก็ต้องดูชนิดด้วย แล้วผลการรักษาโดยรวมล่ะคะดีไหม เพราะดูเหมือนมีความเห็นต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ผลลัพธ์จากงานวิจัยมันค่อนข้างหลากหลายมาก อย่างที่ ESCO บอกเลยว่ามีความแตกต่างกันสูง heterogeneity อาจจะเพราะผลิตภัณฑ์ HA มันมีหลายยี่ห้อหลายแบบมาก กลุ่มคนไข้ที่ศึกษาก็ต่างกัน แต่งานวิจัยดีๆ หลายชิ้นก็ชี้ว่ามันมีประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม HMW ที่พบว่าช่วยลดปวดเพิ่มการใช้งานได้นานถึง 6 เดือนก็มี
โห6เดือนเลย
ครับ อย่างงานของ Chabda 2022 หรือ Ferkel 2023 ล่าสุดมีงานวิเคราะห์รวมขนาดใหญ่ Meta Analysis ของ Migliarani ปี 2025 รวบรวม 71 การศึกษาเลย พบว่าในคนไข้ข้อเข่าเสื่อมระดับไม่รุนแรงถึงปานกลางที่ประเมินด้วยระดับ KL เกรด 1-3 นะครับ การฉีด HA ช่วยให้อาการดีขึ้นชัดเจนตั้งแต่ 4 สัปดาห์หลังฉีดครับ
ฟังดูเหมือนจะมีประโยชน์นะคะ แต่ทำไมแนวทางการรักษาใหญ่ๆ อย่างของอเมริกาอย่าง AAOS หรือ ACR ถึงไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เป็นประจำล่ะคะ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือมีความเห็นต่างกันชัดเจนเลย ฝั่งอเมริกา AAOS 2021 ACR 2019 เขาจะแนะนำไม่ให้ใช้ HA เป็นประจำ not recommended conditional recommendation against อาจจะมองว่าหลักฐานยังไม่แข็งแรงพอ หรือผลที่ได้ไม่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับทางเลือกอื่น แต่ฝั่งยุโรป ESCO 2019 หรือ OARSI 2019-23 จะให้คำแนะนำแบบมีเงื่อนไข หรือแนะนำอย่างอ่อน weak conditional recommendation for คือมองว่าเป็นทางเลือกหนึ่ง โดยเฉพาะในคนที่ใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID ไม่ได้ หรือใช้แล้วไม่ดีขึ้น หรือในคนไข้ที่มีอาการทางกล เช่นเสียงดังในข้อหรือข้อฝืดนะครับ
อืม เหมือนกับว่ายังไม่มีข้อสรุปฟันธงสำหรับ HA นะคะ ต้องพิจารณาเป็นราย ๆ ไป โอเคค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้มาถึงกลุ่มที่มาแรงแซงโค้งอย่างสารชีวภาพหรือ Orthobiologics ที่เราคุยกันตอนต้น เริ่มจากตัวฮิตสุดตอนนี้เลย เกล็ดเลือดเข้มข้นหรือ PRP อันนี้คือเอาเลือดเราเองมารักษาตัวเองใช่ไหมคะ มันคืออะไรทำงานยังไงกันแน่คะ
ใช่ครับ หลักการของ PRP คือการนำเลือดของคนไข้เอง มาปั่นแยกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเลือดหรือพลาสมาที่มีเกล็ดเลือดเข้มข้นมากๆเลยครับ สูงกว่าในเลือดปกติหลายเท่าตัวเลยครับ ในเกล็ดเลือดพวกนี้มันอุดมไปด้วยโปรตีนสำคัญที่เรียกว่า growth factors หรือสารกระตุ้นการเจริญเติบโตหลายชนิด ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นสารส่งสัญญาณให้เซลล์ต่างๆในข้อเริ่มกระบวนการซ่อมแซมตัวเอง ลดการอักเสบ แล้วก็อาจจะช่วยชะลอความเสื่อมได้ด้วยครับ
แล้วการเตรียม PRP นี่มันยุ่งยากไหมคะ เห็นว่ามีหลายวิธีมากเลย
วิธีการเตรียมมีความหลากหลายจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ทำในห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน ซึ่งควบคุมคุณภาพได้ดีกว่า อาจจะมีการปั่น 2 ครั้ง เพื่อให้ได้เกล็ดเลือดที่บริสุทธิ์ขึ้น แล้วก็มีเม็ดเลือดขาวน้อยลง ที่เรียกว่า LP PRP Leukocyte Poor PRP เพราะเชื่อว่าเม็ดเลือดขาวที่ปนเปื้อนมาเยอะ ๆ อาจกระตุ้นการอักเสบหลังฉีดได้ เทียบกับพวกชุดคิดสำเร็จรูปที่ใช้ง่ายกว่า แต่ผลลัพธ์ความเข้มข้นของเกล็ดเลือดหรือส่วนประกอบอื่นๆ มันอาจจะแตกต่างกันไปเยอะเลยในแต่ละยี่ห้อ หรือแม้แต่การเตรียมแต่ละครั้งครับ
อ๋อ ความแตกต่างในการเตรียม PRP นี่เองที่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ ทำให้ถึงแม้จะมีงานวิจัยดีๆออกมาเยอะ แต่แนวทางการรักษาส่วนใหญ่ถึงยังไม่ค่อยอยากแนะนำให้ใช้หรอกคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือเหตุผลหลักเลย แนวทางของ ACR 2019 กับ OARSI 2019-2023 ถึงกับแนะนำอย่างยิ่งไม่ให้ใช้ strong recommendation against ส่วน AAOS 2021 ก็แค่บอกว่าอาจจะช่วยได้แบบจำกัด limited recommendation เหตุผลสำคัญคือ พอวิธีการเตรียมมันหลากหลาย ผลการรักษาในงานวิจัยมันเลยไม่สม่ำเสมอ เปรียบเทียบกันยาก ขาดมาตรฐานกลางนะครับ เลยมีความพยายามจะสร้างมาตรฐานขึ้นมาอย่างเกณฑ์ MIBO ที่บอกว่างานวิจัยเกี่ยวกับสารชีวภาพ ควรจะต้องรายงานข้อมูลอะไรบ้าง หรืออย่างที่ฝรั่งเศสก็มีฉันทามติของผู้เชี่ยวชาญปี 2020 ออกมาเลยว่า ถ้าจะใช้ PRP ในข้อเข่าเสื่อม ควรใช้แบบ LP-PRP ที่ปั่น 2 ครั้งสำหรับคนไข้ที่ยังเสื่อมไม่มาก KL 1-3
แต่ถึงแม้แนวทางจะยังไม่เปิดรับเต็มที่นะคะ หลักฐานจากงานวิจัยที่สนับสนุน PRP มันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีงานวิเคราะห์ร่วมหรือ Meta Analysis คุณภาพดีหลายชิ้นที่ให้ผลบวกนะ อย่างงานใหญ่ของ Trams และคณะปี 2021 รวบรวม 33 การศึกษาเลย พบว่า PRP ให้ผลการรักษาทั้งเรื่องลดปวด วัดด้วยค่า VAS และการใช้งานข้อเข่า วัดด้วยค่า WOMAC หรือค่าอื่น ๆ อย่าง KOS CDK ดีกว่าการฉีด HA สเตียรอยด์หรือน้ำเกลืออย่างชัดเจนเลย โดยเฉพาะถ้าฉีดหลายครั้ง หรือในคนไข้ที่โรคยังเป็นไม่มาก ส่วนผลข้างเคียงเช่นปวดบวมหลังฉีดก็เจอได้แต่ไม่ได้รุนแรงและใกล้เคียงกับกลุ่มที่ฉีด HA แถมยังมีแนวคิดว่าการใช้ PRP ร่วมกับ HA อาจจะเสริมฤทธิ์กันให้ผลดีขึ้นไปอีกด้วยครับ อย่างงานของคิลัดปี 2021
มันเลยกลายเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจนะคะ คือมีหลักฐานใหม่ๆ ดีๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่แนวทางปฏิบัติทางการแพทย์ยังตามไม่ทัน เพราะติดปัญหาเรื่องมาตรฐานนี่เอง
ถูกต้องครับ มันคือช่องว่างหรือ gap ที่เราเห็นได้ชัดเจน ซึ่งส่งผลต่อการตัดสินใจของทั้งแพทย์และคนไข้ในปัจจุบัน ว่าจะเชื่อข้อมูลงานวิจัยล่าสุด หรือจะยึดตามแนวทางที่อาจจะยังไม่ได้อัปเดตตามครับ
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ ทีนี้ขอไปต่อที่สารชีวภาพอีกกลุ่มที่ดูจะล้ำขึ้นไปอีกขั้นนะคะ คือ stem cells หรือเซลล์ต้นกำเนิด mesenchyme MSCs อันนี้คืออะไรคะ ต่างจาก PRP ยังไง
MSCs หรือ Mesenchymal Stem Cells เนี่ยมันเป็นเซลล์พิเศษยิ่งกว่าเกล็ดเลือดอีกครับ เพราะมันมีความสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปเป็นเซลล์ชนิดต่างๆ ได้หลายอย่างเลย รวมถึงเซลล์กระดูกอ่อนด้วยที่เอามาใช้ในข้อเข่าเสื่อม ส่วนใหญ่จะเก็บมาจากไขกระดูก bone marrow โดยดูดจากแถวกระดูกสะโพกและเอามาปั่นแยกให้เข้มข้นที่เรียกว่า BMAC bone marrow aspirate concentrate หรือบางทีก็เก็บมาจากเนื้อเยื่อไขมัน adipose tissue ซึ่งก็ต้องผ่านกระบวนการเตรียมเหมือนกัน หลักการคือหวังว่าเซลล์พวกนี้จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือสร้างเซลล์กระดูกอ่อนใหม่ได้ครับ
ฟังดูมีศักยภาพมาก ๆ เลยค่ะ แล้วหลักฐานตอนนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็มีงานวิเคราะห์รวมที่น่าสนใจของ Primorac และคณะปี 2021 ดู 19 การศึกษา ส่วนใหญ่เป็น MSC จากไขมันกับไขกระดูกนะครับ พบว่าช่วยให้คะแนนการทำงานของข้อ KOOS และอาการโดยรวม WOMAC ดีขึ้นที่ 6 เดือน และลดปวด VAS ได้ที่ 12 เดือน โดยไม่เจอผลข้างเคียงร้ายแรงจากการฉีด แต่ก็มีข้อควรระวัง เช่นอาจจะเจ็บบริเวณที่ไปเก็บเซลล์มาอย่างตอนดูดไขกระดูก และที่สำคัญคือยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนว่าต้องใช้เซลล์ชนิดไหน ปริมาณเท่าไหร่ หรือเตรียมยังไงถึงจะดีที่สุด คือมาตรฐานยังแกว่งกว่า PRP ครับ ด้วยเหตุนี้เอง แนวทางการรักษาส่วนใหญ่ทั้ง ACR และ OARSI และยังคงแนะนำอย่างยิ่ง ไม่ให้ใช้ MSCs ในการรักษาข้อเข่าเสื่อมเป็นการทั่วไป Strong recommendation against เพราะยังขาดมาตรฐาน ข้อมูลระยะยาวอย่างน้อย และหลักฐานยืนยันประสิทธิภาพที่ชัดเจนยังไม่พอ แถมค่าใช้จ่ายก็ยังสูงมากด้วยครับ ส่วนใหญ่ยังอยู่ในขั้นการศึกษาวิจัยเป็นหลัก
แล้วถ้าเทียบ MSCs กับ PRP โดยตรงล่ะคะ ใครเหนือกว่า
มี Meta Analysis ล่าสุดปี 2024 ลองเทียบกันดูนะครับ พบว่า MSCS อาจจะให้ผลเรื่องการทำงานของข้อเข่า ที่วัดด้วยคะแนน IKDC ดีกว่า PRP เล็กน้อย แต่ถ้าดูคะแนนอาการโดยรวมหรือ WOMAC ที่รวมทั้งปวด ฝืดการใช้งาน กลับไม่เจอความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่าง 2 กลุ่มนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ พอเห็นภาพรวมของแต่ละตัวแล้ว ทีนี้ถ้าเราดูงานวิจัยที่เปรียบเทียบหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน หรือมองผลในระยะยาวขึ้น ผลลัพธ์มันชี้ไปทางไหนคะ
มีงานวิเคราะห์รวมของ Traps และคณะอีกชิ้นในปี 2022 ที่เปรียบเทียบ PRP Steroid CS และ HA จาก 48 การศึกษาเลย ผลค่อนข้างชัดเจนครับว่า PRP ให้ผลลดปวด VAS และปรับปรุงอาการโดยรวม WOMAC ได้ดีกว่าทั้ง HA และ Steroid อย่างมีนัยสำคัญ ส่วนเรื่องผลข้างเคียงหรือ adverse events AEs เนี่ย PRP ก็ดูจะใกล้เคียงกับ HA แต่อาจจะสูงกว่ากลุ่มที่ฉีดน้ำเกลือหรือสเตียรอยด์เล็กน้อย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาการปวดบวมตรงที่ฉีดไม่ได้ร้ายแรงอะไรครับ และที่สำคัญถ้าเรามองผลระยะยาวจริง ๆ คือเกิน 1 ปีขึ้นไป มี Network Meta Analysis ที่น่าสนใจมากของกุปตาและคณะปี 2025 เขาเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เปรียบเทียบพร้อมกันหมดเลย แล้วจัดอันดับประสิทธิภาพ พบว่าทั้งที่ 6 เดือนและ 1 ปีลำดับจากดีสุดไปน้อยสุดในการลดปวด และเพิ่มการใช้งานคือ PRP ใช้ร่วมกับ HA ดีที่สุด รองลงมาคือ PRP เดี่ยวๆ ตามด้วย HA ร่วมกับ CS แล้วก็ HA เดี่ยวๆ และสุดท้ายคือ CS เดี่ยวๆ ผลการวิเคราะห์นี้ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่า PRP โดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับ HA ดูจะมีศักยภาพมากที่สุดสำหรับผลการรักษาในระยะยาว
โห ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ พอจะสรุปเป็นภาพรวมสุดท้ายได้ไหมคะว่า ถ้าต้องเลือกฉีดยาเข้าข้อเข่า ตอนนี้เรามีตัวเลือกอะไรบ้าง แล้วแต่ละตัวมีจุดเด่นจุดด้อยหรือข้อควรพิจารณายังไงคะ
สรุปแบบรวบรัดนะครับ 1. สเตียรอยด์ CS เป็นเหมือนหน่วยดับเพลิงครับ ช่วยลดปวดอักเสบเฉียบพลันได้เร็วและดีมาก แต่ผลอยู่สั้น และควรระวังเรื่องการใช้ซ้ำๆบ่อยๆ เพราะอาจมีผลเสียต่อกระดูกอ่อนในระยะยาว 2. กรดไฮยาลูโรนิก หรือน้ำเลี้ยงข้อเทียม หลักฐานยังหลายๆ ความเห็นในแนวทางก็ต่างกัน อาจจะเหมาะกับคนไข้ที่เสื่อมปานกลาง มีอาการข้อฝืดหรือเสียงดัง หรือคนที่ใช้ยาแก้ปวดไม่ได้ผล ชนิดโมเลกุลใหญ่ HMW ดูจะมีภาษีดีกว่าครับ 3. เกล็ดเลือดเข้มข้น PRP ตัวนี้ดาวรุ่งเลยครับ หลักฐานเชิงบวกเพิ่มขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะผลระยะกลางถึงยาวที่ดูดีกว่า HA และ CS ในหลาย ๆ การศึกษา แต่ติดปัญหาเรื่องมาตรฐานการเตรียมที่ยังหลากหลายทำให้แนวทางยังตามไม่ทัน การเลือกใช้ PRP ที่มีคุณภาพ เช่น LPPRP และการใช้ร่วมกับ HA ดูเป็นแนวทางที่น่าสนใจมาก 4. Stem Cell MSCs อันนี้ยังถือว่าอยู่ในห้องทดลองเป็นส่วนใหญ่ตามแนวทางนะครับ แม้จะมีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่ามีประโยชน์ แต่ยังติดปัญหาใหญ่เรื่องมาตรฐานการเตรียมคุณภาพเซลล์ แหล่งที่มา ค่าใช้จ่าย และข้อมูลระยะยาวยังน้อยมาก
ฟังดูเหมือนทิศทางของหลักฐานมันเอ็นเอียงไปทางสารชีวภาพโดยเฉพาะ PRP มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดเจนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งมักจะเกิดเร็วกว่าที่แนวทางปฏิบัติจะปรับตามทันเสมอ นี่จึงย้ำความสำคัญของการเลือกใช้ PRP ที่มีคุณภาพ และเตรียมอย่างได้มาตรฐาน ถ้านะครับ ถ้าเลือกจะใช้ และที่สำคัญที่สุดคือการตัดสินใจต้องเป็นแบบเฉพาะบุคคล หรือ personalize ครับ ต้องคุยกันระหว่างแพทย์กับคนไข้ ดูความรุนแรงของโรค อาการความคาดหวัง และพิจารณาถึงระดับของหลักฐานที่มีอยู่ณปัจจุบัน ข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือกอย่างรอบด้านครับ
วันนี้เราได้เจาะลึกข้อมูลเบื้องหลังการฉีดยาเข้าข้อเข่าเสื่อมกันอย่างละเอียดเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวยามาตรฐานไปจนถึงสารชีวภาพที่กำลังมาแรง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจทางเลือกต่างๆนะคะ
ครับและอยากทิ้งท้ายเป็นข้อคิดไว้นิดนึงครับ จากที่เราเห็นว่าหลักฐานโดยเฉพาะของ PRP มันพัฒนาไปเร็วมาก คำถามที่น่าคิดต่อคือ แล้วแนวทางการรักษาหรือ guideline ต่างๆเนี่ยจะปรับตัวตามหลักฐานใหม่ๆเหล่านี้ได้เร็วแค่ไหนและอย่างไร แล้วเราต้องการงานวิจัยแบบไหนที่มีมาตรฐานดีพอ ที่จะช่วยลดช่องว่างระหว่างผลวิจัยที่ดูดี กับการที่สารชีวภาพเหล่านี้จะกลายเป็นคำแนะนำมาตรฐานที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางจริงๆในอนาคต นี่คือโจทย์ใหญ่ที่วงการแพทย์ยังต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ